สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมารีวิวสารนุกรมไทยนะคะสำหรับเยาวชน ฉบับการ์ตูนค่ะทั้งหมด ห้า เล่มนะคะ สามารถหายืมได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องดาวหางค่ะ ภายในหนังสือนะคะก็จะเล่าเกี่ยวกับชื่อของดาวหางต่างๆนะคะ เล่มที่สองค่ะ เรื่องดวงอาทิตย์ค่ะ ภายในเนื้อหาก็เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะคะ ก็ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ค่ะ เรื่องที่สามค่ะ เรื่องฮักแมว เกี่ยวกับแมวสีสันน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เรื่องที่สี่ไส้เดือนดินค่ะ ประโยชน์ของไส้เดือนค่ะ แล้วก็กิจกรรมภายในครอบครัว ที่นำไส้เดือนมาใช้ทำงานพรวนดินต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องต้มยำกุ้งค่ะแบบนี้เลย ทุกคนสามารถไปหายืมอ่านได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงดาวได้ทั้งห้าเล่มเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ